นาซ่า อยากไปเที่ยวไหมลูก อยากเก็บของเล่นเลย เก็บของเล่นให้หมดเลยนะ นั่นน่ะเอามาเล่นแล้วก็ไม่เก็บอ่ะเห็นไหม เนี่ย เก็บให้หมดเลย ดู เก็บใส่ถังเลยลูก ครับ นู่นกีตาร์นู่นด้วยเนอะกีตาร์สีชมพูอ่ะ เก็บให้หมดเลยครับ จะใส่ยังไงนะ
ไป ไป
ไปเที่ยวไหมล่ะอยากไปเที่ยวไหม
จะ
อยากไปเที่ยวก็ต้องเก็บนะลูกนะ
ไปจะชอบเก่งนะ
นาซ่าครับ ถ้าเห็นสาวสวยทำไงลูก
นี่
ไหนเห็นสาวสวยทำไงนะ
นี่
ไหนหันหน้ามาดีๆหันหน้ามานี่ ไหน เห็นสาวสวยทำไงนะ
นี่
นี่เนี่ย